สวัสดีเพื่อนๆและผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมกอล์ฟ จปวพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้ผมมีประสบการณ์หลอนๆ เรื่องหลอนๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวผมเองมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ต้องบอกแบบนี้เลยว่าทุกคนไม่ต้องเชื่อผม คิดซะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผมแต่งขึ้นมา แล้วก็เอามาเล่าให้ทุกคนฟังแค่นั้นพอนะครับ คือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อ ห้าเดือนที่แล้ว ผมกับท็อปเนี่ยได้ไปเที่ยวกันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งก่อนไปเนี่ยมันเกิดปัญหานิดหน่อยก็คือรถท็อปอะพัง พอรถท็อปพังใช่ไหม อ่าตอนนั้นเนี่ยผมก็ได้ขับรถไปถึงโลตัสแล้วแหละ แต่พอดีว่าท็อปโทรมาก็เลยรับสายท็อปแล้วก็ได้คุยกัน ก็ปรากฏว่าเออรถท็อปพัง ผมก็เลยตีรถกลับมาบ้าน เพื่อที่จะโอเคไม่ไปละยกเลิก เพราะว่ารถรถเพื่อนเสีย เราจะไปคนเดียวมันก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยเออก็รอไปพร้อมเพื่อนดีกว่า แต่ว่าท็อปก็โทรกลับมาอีกทีบอกว่าเฮ้ยมันจะไม่มีวิธีที่เราจะสามารถไปกันได้เลยเหรอ ผมก็เลยตัดสินใจโอเคงั้นเดี๋ยวเราเอารถยนต์ไปกันไหม เราเปลี่ยน feeling การเดินทางขับรถยนต์ไปดีกว่า ท็อปก็ตอบตกลงนะครับ โอเค ผมก็ออกเดินทางตอนตีสี่ไปถึงบ้านท็อปตอนหกโมงเช้า ซึ่งการเดินทางครั้งนี้เราไปกันสามคนนะครับ ก็มีผมมีน้องแล้วก็มีท็อป ระหว่างการเดินทางจากสระบุรีไปที่กาญจนบุรีเนี่ย ช่วงนั้นเนี่ยไม่มีปัญหานะ เราสามารถเดินทางกันได้อย่างปกติ เดินทางไปถึงอย่างปลอดภัยเลย เราเนี่ยไปถึงกาญจนบุรีช่วงบ่ายโมงตรง พอเราไปถึงเนี่ยเราก็กางเต็นท์อ่ะ เราไปกางเต็นท์นะทริปเนี้ยนะครับ แล้วก็กางตรงกางเต็นท์อะไรเรียบร้อยเลย ไอ้ระหว่างกางเต็นท์เนี่ย พอกางเต็นท์เสร็จเนาะ ผมก็เดินออกมาชมบรรยากาศ เราเนี่ยนอนนอนใต้อาคารอาคารหนึ่ง ซึ่งที่นอนใต้อาคารเนี่ยก็เพราะว่ากลัวว่าฝนเนี่ยมันจะตก ก็เลยโอเค เดี๋ยวเราไปนอนใต้อาคารกัน พอกางเต็นท์เสร็จใช่ไหม ผมก็เดินออกไปข้างนอกเนาะ เดินออกไปดูบรรยากาศ เราก็เหลือบขึ้นไปมองด้านบนอาคาร ผมสังเกตเห็นได้ว่ามันมีเหมือนยัน ยันที่ไม่ใช่เป็นแผ่นกระดาษนะครับ มันเป็นยันที่แบบว่าเขียน อ่า เขียน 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 เขียนเอา เขียนเหมือนเจิมอะไรสักอย่างนะครับ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรตอนนั้น แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน ผมก็แบบ อืม มันอาจจะเป็นยันที่แบบเขาทำบุญอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับ ก็ปล่อยผ่านไป เพราะว่าผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ หลังจากนั้นก็เราสามคนก็ได้ไปเที่ยวกัน ตามสถานที่ต่างๆ ก็สวยมากๆนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวก็สมคำล่ำลือจริงๆ ไปก็ไปถ่ายรูปนู่นนี่นั่นอะไรกันแบบโห เต็มที่เลยนะ เที่ยวกันแบบเหนื่อยมากๆ แล้วเราก็กลับขึ้นมาที่พักเนี่ยช่วงประมาณสักห้าโมงเย็น ไอตอนห้าโมงเย็นเนี่ยพอเรากลับขึ้นมาเราก็รู้สึกว่าเราหิวแล้วเราหิวข้าวแล้วเราก็เลยสั่งหมูกระทะมากินกัน พอหมูกระทะมาถึงเราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ กินเลยกินกันแบบอร่อยอร่อยมากตั้งเตาจุดไฟได้ปุ๊บก็โอ้โหกินกันอย่างอร่อยเลย ไอ้ระหว่างกินนะครับก็มีเหมือนจะมีนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเหมือนจะมากางเต็นท์เราก็ใจชื้นแล้วเฮ้ยมีเพื่อนมากางเต็นท์อีกหนึ่งคนแล้วซึ่งต้องบอกว่าไอ้ทั้งลานนั้นน่ะมีผมอยู่สามคน แล้วก็มีด้านบนก็มันค่อนข้างที่จะไกลเนาะอีกสองเต็นท์ซึ่งมันอยู่ไกลเลยแหละ ก็หลายหลายสิบเมตรอยู่เหมือนกันนะครับ พออ่าคนที่เขาขับรถมอเตอร์ไซค์มาทีหลังเนี่ย เขามาถึงเขาก็มาเดินดูเดินวนๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาจะกางนะแต่สุดท้ายเขาก็ไม่กาง <laughs> แล้วก็ขี่รถกลับขึ้นไปนะครับ ผมก็อืมทำไมเขาไม่กางสงสัย location มันไม่สวยอะไรเงี้ยโอเคเราก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับแล้วก็กินกันต่อกิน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 จนอิ่มนะครับตอนนั้นก็ประมาณสักหกโมงแล้วแหละหกโมงครึ่งใกล้ใกล้ใกล้จะทุ่มแล้วนะครับ กินเสร็จท็อปก็ไปอาบน้ำ ไอ้จังหวะที่ท็อปอาบน้ำเนี่ยเนี่ยคือช็อตแรกนะครับ ท็อปเนี่ยต้องบอกว่าท็อปเป็นคนที่ผ่านสมรภูมิการกางเต็นท์มาค่อนข้างที่จะมากกว่าผม ท็อปไปท็อปจะไม่กลัวอะไรไอ้พวกนี้เลยนะครับท็อปเนี่ยจะจะนิ่งมาก แล้วท็อปไปอาบน้ำนะครับ ไอ้จังหวะที่ท็อปอาบน้ำเนี่ยไม่รู้ว่าท็อปอาบเสร็จหรือไม่เสร็จนะครับถ้าจำไม่ผิดนะท็อปอะมันนุ่งผ้าขนหนูออกมาอืมเสื้อยังไม่ได้ใส่หรอก มันก็เดินดึมๆมาหาผมกับน้องเลย แล้วมันก็ถามผมว่า มีใครเข้าห้องน้ำไหม ผมก็ฮะ ไม่มีนะครับผมก็บอกว่าไม่มีตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไรนะครับแบบไม่มีท็อปไม่มี ท็อปมันก็อ๋อเหรออืมอืมผมก็เริ่มตังหงิดตังหงิดในใจแล้วอะไรวะทำไมท็อปมันถามแบบนี้อืมแต่ว่าท็อปมันก็ยังไม่ได้บอกอะไรผมกับน้องนะมันก็อ๋อโอเคโอเค ผมก็พยายามถามว่าทำไมมีมีอะไรท็อปบอกไม่มีอะไรไม่มีอะไรน่าจะเป็นมลงแมลงอะไรสักอย่างนะครับผมก็อ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไร หลังจากนั้น ก็เป็นคิวของผมที่ไปอาบน้ำผมก็ไปอาบ มันก็ไม่ได้มีอะไรเหมือนกันนะผมก็อาบปกติแต่ถามว่าระแวงไหมตอนนั้นก็ระแวงนะครับมันบรรยากาศมันก็ค่อนข้างที่จะวังเวงอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะก็อาบ อาบเสร็จก็ไม่ได้มีอะไร พอผมอาบเสร็จน้องผมมันก็ไปอาบ ไอ้จังหวะอาบน้ำเสร็จเนี่ยนะครับน้องผมมันก็ไปนั่งเล่นเกม ประมาณสัก อ่าสองทุ่มสามทุ่มก็นั่งเล่นเกมยาวไปผมก็ไปคุยโทรศัพท์กับแฟนผม อ่ะเนี่ยคือช็อตที่สองที่ผมรู้สึกเอ๊ะผมคุยกับแฟนผมไปคุยกับแฟนผมมา อยู่ดีๆแฟนผมบอกว่าอืมที่นี่คึกคักดีเนาะมีเสียงคนพูดเป็นเสียงคนเดินตลอดเลยผมก็ฮะ ผมแบบ ผมก็อ่าเออคนเยอะอะไรเงี้ยอืมมันคึกคักมากเลยแต่จริงๆแล้วอะทั้งลานอะมีผมอยู่สามคน แต่แฟนผมบอกว่ามีเสียงคนเดินนะ มีเสียงคนเดินเต็มเลย มีเสียงคนคุยกันอะไรเงี้ย ผมก็ อืม ผมก็รู้สึกว่าแบบทำแม่งทำแม่งแล้วบางทีหูอาจจะฝากได้เพราะมันมีเสียงดนตรีเสียงเพลงอะไรจากอีกฝั่งนึงมีมีมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นเสียงดนตรีนะ มันไม่ใช่เป็นเสียงเดิน มันไม่ได้เป็นเสียงคุยกัน มันเป็นเสียงร้องเพลงอะไรประมาณนั้นนะครับแต่แฟนผมบอกว่าอืมมีเสียงคนเดินเต็มเลยเนาะอืมผมก็เออ มันแปลกๆเนาะหลังจากนั้นพอแฟนผมบอกจุดนี้เสร็จผมก็บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวขอเข้าไปนอนก่อนนะง่วงแล้ว ผมก็ไปนอนที่เต็นท์ สักประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่ม ห้าทุ่มแล้วกันประมาณห้าห้าทุ่มใกล้ๆเที่ยงคืนแล้วแหละ เอ่อน้องผมมันก็เข้ามานอน มันก็เข้ามานอนเล่นเกมนะครับไอ้จังหวะที่น้องผม กับผมนอนอยู่ในเต็นท์เนี่ยแล้วท็อปก็นอนอีกฝั่งหนึ่งครับเอ้ยท็อปก็นอนอีกเต็นท์หนึ่ง มันมีเสียงคล้ายๆกับหมา มากินหมูกระทะของเรา ซึ่งไอ้ระหว่างที่ผมอยู่ตรงนั้นน่ะ ทั้งสามคนน่ะยืนยันได้เลยว่ามันไม่มีหมาสักตัวเดียว มันมีเสียงเหมือนหมามากินหมูกระทะแล้วกินดังมากกินแบบ แล้วก็แบบว่ามีเสียงแบบเลียกระทะแล้วก็มีเสียงขูดกระทะแบบคืดคืดคืด แล้วสักพักก็มีเสียงเหมือนตะกร้าผักกระเด็น นะครับอ่ะอันนี้คือช็อตที่แบบว่า มัน มันเริ่มที่จะรุนแรงแล้วนะครับ ผมก็นอนฟัง อืมจะดูจะลุกไปดูก็ไม่กล้านะครับชะเง้อมองขึ้นไปโอ้โหติดล้อรถตัวเองอีกนะครับมองไม่เห็นอะไรเลย ทีนี้ก็โอเค นอนก็นอนมันคงจะเป็นหมานะครับก็คงไม่ได้คิดอะไรมากตอนนั้น หมาก็หมาก็กำลังจะหลับไป เนี่ยไอ้ช็อตที่สี่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันรู้สึกว่าจะ hardcore กับผมที่สุดแล้ว ผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย คือผมนอนไป น้องผมที่นอนข้างๆผม มันเหมือนมันเคี้ยวอะไรสักอย่างอยู่ในปากนะครับอย่างเงี้ย แล้วมันก็ พลิกมาหาผมแล้วมันก็ถามผมว่าแต่อันนี้มันเป็นคำหยาบนะครับผมไม่สามารถพูดได้ มันถามผมว่า มึงอะ เคยช่วยตัวเองไหม แล้วมันก็หัวเราะ <laughs> ผมก็ฮะ ผมก็หันไปหาน้องผมอย่างเงี้ยผมว่าฮะอะไรนะ แล้วน้องผมก็เหมือนพูดแบบตะคอกใส่ผมอีกอีกรอบหนึ่งโอ้ยผมโอ้โหขนลุกขนลุกน้องผมก็บอกว่ากูถามว่ามึงอะ เคยช่วยตัวเองไหมแล้วมันก็ยิ้มอย่างเงี้ยผมว่า เฮ้ยบอกแล้วผมผมก็แบบกระตุกกระตุกคอน้องแล้วผมก็ชี้หน้าน้องตื่นตื่นมึงตื่นมึงมึงตื่น ใช่ใช่มึงไหมเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วแล้วน้องผมก็แบบอย่างเงี้ยแล้วมันก็อะไรอะไรอะไรพี่ก๊อฟอะไรเงี้ย ผมก็เลยเมื่อกี้เป็นอะไร มันก็เหมือนแบบ ไม่ไม่รู้ตัวแบบว่า ไม่ตอบสนองอะไร กับไอ้ปฏิกิริยาของมันเมื่อสักครู่เนี้ยนะครับเออเนี่ยคือช็อตที่ dark สุดแล้วผมอะอยู่ในเต็นท์กับน้องสองคนแล้วแบบว่าเฮ้ยจะทำยังไงดีวะ แบบ ก็อยากจะดึงสติน้องกลับมานะแล้วถ้าแบบถ้าเกิดว่าเราชกหน้าน้องก็ต่อยหน้าน้องไปอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบว่า มันพูดสองสามรอบแล้วมันไม่หยุดผมผมว่าผมมีชกหน้าน้องดึงสติกลับมาแน่ๆเออแล้วหลังจากนั้นนะครับ ผมก็ไปปลุกท็อป ท็อปตื่น อ่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไหมอืมท็อปบอกว่าได้ยินเหมือนกันอืมได้ยินว่าทะเลาะอะไรกันน้องในเต็นท์อะไรเงี้ยครับอืมผมก็เล่าเหตุการณ์ให้ท็อปฟังหลังจากนั้นเราก็เก็บเต็นท์กันอย่างรวดเร็ว ไอ้จังหวะที่เราเก็บเต็นท์พอเก็บเต็นท์เสร็จ เราก็ไม่ลืมที่จะไปดูหมูกระทะของเราว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับอีหมูกระทะนั้น หมูกระทะต้องบอกว่าเกลี้ยง เศษอะไรที่มันเหลืออยู่ในถาดนะครับเศษหมูเศษน้ำแม้กระทั่งผัก หาย หายไปหมดเลยน้ำในในในไอเตาหมูกระทะที่มันเหลือนะครับหายเกลี้ยง น้ำมันหมูดำๆที่ติดอยู่ข้างบนนะครับหายหมดเลยคือทุกอย่างหายหมด แล้ว งงมาก ตะกร้าผักกระเด็นไปอยู่กลางทาง ท็อปบอกว่าลมพัดโอเคลมพัดก็ลมพัดหลังจากนั้นเราก็เก็บเต็นท์ แล้วเราก็ย้ายออกจากตรงนั้นเที่ยงคืนเลย เราก็ไปนอนที่อื่น ซึ่งรู้สึกว่ามันมันนอนไม่ได้แล้วแล้วตรงนั้นนะครับถ้ามันนอนมันคงไม่หลับแน่ๆซึ่ง ผมก็ยังงงๆว่าเฮ้ยสรุปมันมันเกิดอะไรขึ้นนะครับน้องผม ไม่เคยพูดจาอะไรแบบนี้กับผมเลยน้องผมไม่เคยพูดคำหยาบกับผมเลยสักครั้งเดียวแล้วทำไมอยู่ๆมันมาพูดแบบนี้กับผม อืม แล้วสุดท้ายแล้วพอเรามาถึงปั๊มนะครับท็อปมันก็ยอมเล่าให้ผมฟังอะว่า ตอนที่มันเข้าห้องน้ำอะอาบน้ำอยู่อะเหมือนมีคนอะ เดินเข้าไปแล้วก็เหมือนไปเปิดประตูข้างๆแต่สุดแต่จริงๆมันไม่มีใครเลยนะครับเพราะว่าผมก็เหมือนนั่งก็อยู่นะใกล้ใกล้ๆห้องน้ำตลอดนะครับตอนที่ท็อปอาบน้ำอ่ะมันก็ไม่ได้มีใครเข้าเข้าไปตรงนั้นนะครับ อืมเนี่ยคือช็อตที่ท็อปเจอนะครับ แล้วก็ช็อตที่น้องผมเจอที่มันนั่งเล่นเกมอยู่แล้วอยู่ดีๆมันก็เข้ามานอนกับผมมันบอกว่า นั่งเล่นเกมอยู่ดีๆ ในในในมือถืออ่ะมันบอกว่ามันมีเงาสองคนมาชะเง้อดูมัน อันเนี้ยผมไม่รู้ว่าจริงไหม แต่ว่ามันมาเล่าให้ผมฟังตอนที่อยู่ปั๊มถ้ามันถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆก็เท่ากับว่าเราทั้งสามคนเนี่ย เจอ กันคนละแบบทั้งสามคน เรื่องราวความหลอน ที่ผมได้เจอเนี่ยครั้งแรกในชีวิตเนี่ยก็มีครั้งนี้ครับที่รู้สึกว่ามันจังที่สุดมันจังๆเลยนะเนี่ยครั้งแรกเลยนะครับเรื่องราวก็มีประมาณนี้ เอ่อ อย่างที่บอกไป ทุกคนไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ บางทีผมอาจจะหลอนไปเองก็ได้ มันอาจจะไม่ได้มีอะไรเลย แต่ว่าจิตปรุงแต่งขึ้นไปเอง ก็อยากให้ทุกคนฟังเป็นเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งสนุกๆแล้วกันนะครับ เรื่องเล่าสั้นๆ ฟังคลายเครียดไปนะ โอเค ถามว่า <laughs> ผมจะกลับไปกางเต็นท์ที่เดิมอีกไหมก็ก็คงไม่อะครับ แต่ว่าจะกลับไปกางเต็นท์ในสถานที่ต่างๆไหมก็ก็ไปเหมือนกันก็ไปเหมือนกัน ก็ก็ยังไม่เข็ดนะครับ <laughs> ยังไม่เข็ด เมื่อเจอครั้งแรกแล้วมันก็จะมีความแข็งแกร่งมีความเข้มแข็งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย